ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่าสถานการณ์ตอนนี้ให้ฟังนะ ตอนนี้คือหลายๆกับหลายคนมากตอนนี้ที่มารุมกันตอนนี้ประมาณ 3-4 คนได้นะ ผมไม่ทันสังเกต แต่คือตอนนี้คือนัวกันมากตรงบริเวณนี้ สู้กันยากมาก ตอนแรกผมบอกผมได้เปรียบตรงทางนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มเสียเปรียบแล้ว เพราะว่าผมไม่มี stat ดาบ ผมไม่ได้ stat หมัดแล้วก็ผลแล้วก็ปืน ซึ่งตอนนี้ผมเสียเปรียบสุดๆ โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้วผมตายแน่เลย ยังไหวอยู่ ฉลามมันโหดจริง โอเค มา ตอนนี้เขานัวกันมากอะ ผลประตูคือแบบเปิดประตูเข้าออกเป็นเล่นเลยนะ คนนี้คือผมตามเขาไม่ทันจริงๆว่ะ ผลเพลงค่อนข้างยากเลยนะ ผมอาจจะต้องไปปรับ stat บางอย่าง แล้วก็เปลี่ยนเผ่าด้วย ถึงจะเก่งขึ้น ตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าสู้เขาได้ แต่ผมจะพยายาม ใช้ผลเพลงต่อๆไปก่อน สู้ทางน้ำผมไม่เก่งเลยเอาจริง โห เอาดิน่ะ เขาจะดูดผมเข้าประตูไปอีกแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปจัดการ2คนนั้นก่อนดีกว่า 2คนนั้นเขาพยายามนัวกันอยู่นะ ผมไม่อยากสู้กับประตูแล้วอะไม่ไหวว่ะ ผมไปนัวกับแมมมอสคนเดิมดีกว่า นี่แมมมอสคนเดิมคนดีของเรา สวัสดีครับ ผมขอร่วมวงด้วย โอ้โห ดีนะไม่เป็นฉลามเนี่ย ไหวปะเนี่ย ผมจะไหวไหมเนี่ย เลือดเหลือ 2,000 แย่แล้วผมต้องมั่ว ผมต้องนัว โอ้โห โอ้โห ไม่รอด เอาเรื่องจัด ผมต้องเปลี่ยนดาบปะเนี่ย ดาบสมอ มา ผมขอลองใหม่ PVP ผมจะเปิดใน 3 2 1 โอ้ เมื่อกี้ผมโดนช้างขวิดด้วยนะ มาจากข้างหลังผม ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหน น่าจะตรงนั้นแหละ มา เฮ้ย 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 ผมโดนลูกหลงเหรอ แต่ไม่เป็นไร ผมยังยืนได้อยู่ ผมยืนได้อยู่ เขาดูอะไรกันตรงนี้นะ โอ้ ผมไม่รู้เรื่องแล้ว ใจเย็น ผมใช้สมองไม่เป็นด้วย แต่ผมจะพยายามใช้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไอประตู ดึงเข้ามาอีกแล้วนะ หนีครับ หนีก่อน แย่แล้ว ผมโดนดูดกลับ โดนดูดกลับ เปิดกีตาร์บุ๊กยัดหน้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาเลย ผมไปตีมอนเหรอ ผมทำ damage ใส่มอน ผมคิดว่าทำ damage ใส่คนไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ผมแม็กมา ผมแม็กมา ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะ ผมอยากฆ่าเขาจัง เขาเลือดน้อยมากอะคนนั้นอะเห็นปะ ตอนนี้ผมสามารถแปลงเผ่าได้แล้วนะ แต่ผมยังไม่แปลง มา ใกล้ตายแล้วดิ นายน่ะ ไปไหน อยู่ไหนอะ เข้าประตูนี้ไปอะอ๋อ ทะลุมานี่ อ๋อ อยู่นั่นไง เขาพยายามจะฆ่าอีกคนนึง ผมจะตามเขาดีไหมนะ ไกลมาก เฮ้ย เขากลับมานี่ เขากลับมานี่ เอ้ย หวัดดี ไปไหน เฮ้ย เขาไม่สนใจผมเนี่ย เขาจะสู้กันเหรอ แล้วผมอะ ผมเป็นตัวประกอบงั้นเหรอ ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว โห นี่ตามเขาไม่ทันเลยเนี่ย เขาไม่ใช้ดาบโอเด้ง ไวกันมาก ทำไมไวกันจังอะ นี่ไปอย่างงี้ก็ได้ เร็ว เร็วเหมือนเดิม มา ยิง ulti ไปครับ โอ้โอ้แหลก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 อีกแล้ว ทำไมแหลกบ่อยจังช่วงนี้ มา ไปไหนครับสนใจผมหน่อย อู้แปลงเผา เขาแปลงเผา ไม่เจ้าทะเลนี่มันเอาเรื่องนะผมขอแปลงเผาบ้างแล้วกัน ไปไหนจ้าสนใจผมหน่อยครับ มา นี่ อันติไม่ถึง ลำบากมากตอนนี้ ผลเพลงเล่นผมแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่อยู่ดีมันเปลี่ยนเป้าหมายอย่างนี้ละนาย นายใจเย็นนะ เราขอไปตรงนู้นก่อนเอ้ย แมกมาทำไมมันแรงจังอ่ะผมโดนแมกมาใช่ไหม โอ้โห พอก่อนไหม โอ้โห ไปต่อดีกว่าทุกคน ผมว่าผมจะต้องชนะมาได้แน่นอน มาไอ้สองตัวนั้นมันจะไม่คณามือผมหรอก ผมฆ่าหัวเยอะมากเลยนะเว้ยผมจะมาแพ้แค่นี้ไม่ได้หรอกเฮ้ยเจ้าทะเลเจ้าแจ๊สสิ มานี่ไอ้หนุ่มโอ้เดี๋ยวเจ้าทะเลยิงก่อนเลย โดนเปิดไปก่อนเลยทีนึง มานี่ โดนต่อยแล้ว มาครับเขาแป้งเผาเขาแป้งเผาผมยังไม่มีเผาแต่ยังได้อยู่ผมยังไหว แค่นี้ไม่คณามือผมหรอกไม่คณามือจริงๆอย่าตามมานะ จะตายแล้วทุกคนผมจะตาย ไม่นะ เอ้ยอย่าปามา โอเคได้อยู่เดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมา skill ใส่ผมพร้อมกันเลยนะ <laughs> โอเคผมว่าผมพอแล้วกับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมว่าผมจะต้องไปเปลี่ยนของก่อนเปลี่ยนเผ่าเปลี่ยนอะไรอีกเยอะเลยอะบึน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 นี่ผมแว้นเสียงเพลงมาแล้วทุกคนตอนนี้ผมกำลังไปรับเผ่าไซบอร์กนะเพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาผมรู้สึกเลยว่าผมต้องการเผ่าไซบอร์กจริงๆเพราะถ้าเกิดไม่มีเผ่าไซบอร์กอันนี้ผมน่าจะแย่เลยในการเล่นเผ่า ไม่สิในการเล่นผลเสียงเพราะว่าเผ่าไซบอร์กสำคัญมากๆเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันสำคัญยังไงมาผมมีโล่เลเวทานผมมีเผ่าไซบอร์กผมอึดเหมือนกับฉลามแล้วตอนนี้ โอเคมาผมจะไปไล่ล่าคนที่โลก2นี่แหละหลังจากที่ผมตามหามาตั้งนานทุกคนตอนนี้ผมเจอเหยื่อมาที่เรียบร้อยพอตอนนี้เขาเริ่มออกมานอกคาเฟ่แล้วเห็นไหมทุกคน เห็นไหมผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยเขาก็จะเปิดผมเหมือนกันว่ะต่างคนจะแบบนี้ผมไม่ผิดแล้วนะครับแบบนี้มานี่เลยขอดูดหน่อยขอดูดหน่อย โอเคนี่เลยผลเพลงต่ออู้เกือบเป่าหน้าได้แล้วเอาเลยมีคนมาซ้อนทุกคนตอนนี้ มาเลยครับผมเผ่าไซบอร์กอึดพอกับฉลามมาตอนเนี้ยมาเลย stat ดาบผมก็มาแล้วด้วยตอนนี้โอ้โหสายฟ้า โอ้อัศนีบาทด้วยทีนึง มาผมแปลงร่างครับยิ่งคนอยู่เยอะผมก็ชอบ มาเลยผมขอไปตรงนู้นดีกว่านี่ล่อเขามาแถวตรงนี้กันเฮ้ยนี่เจอไฟดิสโก้ผมโอ้ผมดูดไม่โดนเมื่อกี้ มาโอ้โหดูสายฟ้าช็อตของผมดูสายฟ้าที่ช็อต ดูสายฟ้าที่ช็อตซะก่อนเฮ้ยมีคนจะตายมีคนจะตาย นั่นคนเป็นของผมสิ นั่นคนเป็นของผมเขาไปไหนแล้วอะ โอ้เคลื่อนที่ไวมาก เป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไงอะเอาดิแปลงเผาเลยครับแปลงเผาเลย มาเอาดิครับ มาเลย เขาไม่เข้ามาเหรอ มาเจอโอเด้งผมเมื่อกี้ เจ็บปะล่ะ มีโรงงานเกิดนะเอ้าเขาตายแล้วทุกคนผมยังไม่ทันทำอะไรเลยเมื่อกี้ผมกด skill C โง่ๆแล้วเขาก็ตายเลย แบบอาจจะเพราะว่าไซบอกช็อตด้วยตัว C ด้วยป่ะมันเลยโหดขนาดนั้นเดี๋ยวผมขอเปิดคนหน้าโรงงานต่อเลยละกันเอ้าผมขอโทษนะเลเวลน้อยเกิน แต่มันช่วยไม่ได้อะนะนี่ กด skill ไปมั่วๆครับเดี๋ยวก็โดนเองเฮ้ยผมยิงผิดตัวเมื่อกี้ต้องเป็นไอ้ตัวนี้เฮ้ยทำอะไรกันอะ เราจะลัดนาย เราคือเผ่าไซบอก เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปโรงงานดีกว่าเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนขอตัวนี้ก่อน นี่มันนัวจริงๆนัวจริงๆเลย ขอเข้าไปโรงงานกันแล้วผมเข้าตามนี่หวัดดีครับ ขอเล่นด้วยคนนี่กีตาร์บุ๊กนะครับอ๋อค้าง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 ไม่ค้าง เอฟเฟกต์มันเยอะเกินทุกคน ให้ตายสิ ผมจะไม่ทำอะไรนั้นในนั้นอะ ต่อครับเฮ้ยไปไหนไปไหนไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไปไหนปล่อยเขาไปแล้วกันเขาไม่อยากสู้แต่คนนี้คือดูอยากสู้ดีผมขอจัดการคนนี้แล้วกัน เป็นไงล่ะ ไหนมีใครจะเอากับผมอีก ไปไหนกันหมดละ เฮ้ยนายรู้อะไรไหมเพื่อนนายอ่ะโดนกำจัดไปแล้วโอ้โห Midnight Blade เอาดิ Midnight Blade กับผลประตู เอาเรื่องจัดทุกคนดู Midnight Blade กับผลประตูเจอนี่ดีกว่าไซบอกกับผลเสียง อู้มากันอีกแล้วทุกคน อะไรวะเนี่ย ปึ้ม เปิดไปก่อนเปิดยัดมั่วๆเผื่อโดน ไปไหน อย่าหนีผมอย่างนั้นสิ มันไม่สนุกเลยนะครับโดนไป 4,500 เนาะ เฮ้ยเขาลากกลับเขาลากกลับเขาเปิด ไปไหนหนุ่ม กลับมานี่ โอ้โหไปไกลจัง โอ้โหกะหนีแบบกะหนีสุดตัว ผมจะตามยังไงเนี่ยฮะต้องเข้าตามใช่ไหมโอเคโอเค อึ๊บพยายามโดดเข้าโอเคเข้ามาถึงแล้วทุกคนเขาอยู่ด้านล่างนี่เองโอ้โหอยู่อย่างใกล้ ทำอะไรผม แต่โดนสายฟ้าผมช็อตไปหน่อยเป็นไง เจ็บไหมเอ่ย โอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับใจเย็นนะ ใจเย็นนะได้รับกันทุกคนครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าผลของผมมัน AOE อะครับเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนั่นไอ้หนุ่มนั่นจะหนี ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะหนีไปไหน มันไปไหนของมันมันอะ โอ้โห หนีสุดตัวจริงทุกคนดู การหนีของเขา ไม่ธรรมดา ผมจะต้องตามผมจะต้องตาม เฮ้ยไปไหนกลับมานี่ กลับมานี่ก่อน เฮ้ย ได้อยากโดนเลยไหมนี่เป่าใส่หน้าแล้วก็นี่เรียบร้อยทุกคนผมฆ่าเขาได้แล้ว3/3มาตอนนี้ทุกคนรู้เลยปะผมอะสามารถฆ่าได้เรื่อยๆเลยนะจนตอนนี้เผ่าผมไม่ได้หมดเลยนะตอนนี้คือแบบผมฆ่าได้เผ่าผมเพิ่มเผ่าผมเพิ่มตลอดเวลาเลยได้เวลาเต้นกันดีกว่าทุกคนผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานั่นเซิร์ฟนี้มาเลยโอ้เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ปาฏิหาริย์ ผีหลอกวิญญาณหลอนผมอีกแล้ว ดูดไปดูดกลับเอาเรื่องจัด เอาเรื่องกันจัด ไปไหนครับมานี่เลยไอ้พระจิ๋ว นี่พระจิ๋วใช่ปะเอ้าหรือเป็นคนน้อยเหรอเอาเวรกรรมไม่ใช่พระจิ๋วนะไม่ใช่พระจิ๋ว เฮ้ยดูดกลับไปอีกแล้วทำไมต้องทำอย่างเงี้ย มานี่ครับ มานี่เลยผมแปลงเผ่าแล้วไม่รอดกันแน่นอนตอนเนี้ยผมมาแล้ว มาแบบเต็มตัวโหยังช้าเลย ไอ้นั่นก็โดนไฟฟ้าผมช็อตนะคือแบบขยับไปเรื่อยเลยนะแต่ก็ยังเปิดทางสังเกตอยู่ เสียฟรีนะเว้ยนาย นี่มาโดนอย่างนี้ดีกว่า เรียบร้อยครับพระจิ๋วเป็นของผมต่อไปก็ตัวนี้ แปะอ้าวเขาไม่ได้เปิด PVP เสีย skill ฟรีเลยเรา ไปไหนเอ่ยอีกตัวหนึ่งนู่นอยู่นู่นโอ้โหเข้าประตูไปแล้วเขาใช้ผลประตูใช่ป่ะตรงนั้นอะเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ออกมานี่ไงออกมาจริงด้วย โอเค มาครับผมมาเสริมแล้วนี่เปิดด้วยกีตาร์บุ๊ก นี่แล้วทำอย่างนี้โอเด้ง ไม่มีใครตรงนี้ เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วตัวหนึ่งนี่ผมกดไปมั่วๆ เผื่อโดนถ้าโดนก็เจ๋งไม่โดนก็ไม่เป็นไร ไปไหนเอ่ย เฮ้ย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  มีคนจะเดินมาใส่เราแต่เราโดดหนีเราโดดหนี เราไปปาร์ตี้นู้นดีกว่าเราไปหมดครับทุกคน ไปดีป่าวะแต่ผมก็อยากได้ผลประตูต่อมันเจ็บมากแล้วอะไอประตูน่าสงสัยเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมกระโดดเลยเอาเวรกรรมไม่น่าเข้ามาเลย มาผมไม่น่าเข้ามาเลยแต่ตอนที่ผมเข้ามาผมจะฆ่าทุกคนให้หมดที่นี่เลย เอาแล้วเอาแล้วผมโดน สมอดูเลือดผม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ เผ่ามนุษย์เหรอใช่ไหม ใช่ด้วยเผ่ามนุษย์ โอเคมาผมจะต้องเล่นแบบระวังหน่อยมาตรงมอนนี่มาตรงมอนนี่ มาตรงมอนแบบนี้เป็นไงล่ะ3/3 เปิดประตูไปไหนอีกล่ะหาย ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยมีคนมาเสริมทัพมีคนมาเสริมทัพไม่ยอมหรอกครับ เสริมทัพแบบนี้ ไปไหนไอ้นั่นอะเปิดประตูนั่นไปไหนแล้วอะนี่ปะนี่ไงเขาไปไหนไม่รู้อะทุกคน เขาไม่อยากสู้กับผมแล้วหรือปะฮะแต่ผมอยากสู้กับเขาต่อดิเนี่ย มันกำลังมาเลยนะตอนนี้ ผมกำลังฟอร์มขึ้นยังเห็นได้ชัดผลเสียงที่โกงเอาเรื่องนะเพราะอยู่กับเผ่าไซบอร์กทุกคนไปใช้กันได้นะเอาจริงไม่ต้องเก่งก็ได้นะเป็นผลที่เล่นง่ายมากง่ายจนน่าตกใจอะ skill C ของผลเนี่ยแรงมากเห็นไหมผมเก็บหมดเลยเนี่ย2ตัว เอาเรื่องจัดเดี๋ยวผมพอแล้วเดี๋ยวทุกคนผมเข้าไปในคาเฟ่ก่อน โอเคเขาก็ไม่น่าเอากับผมแล้วเหมือนกัน เขาบอกว่าไซบอร์กตัวเนี้ยของผมอะเผ่าไซบอร์กของผมมันโกงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ผมก็ตอบไปเลย what ว่าไงครับมันก็ไม่ได้โกงขนาดนะครับ <laughs> เฮ้ยนี่ทุกคนเขานั่งเทรดผลอยู่ทุกคน ผมยัดผลเสียงให้เขาดีกว่าที่ผมเพิ่งเก็บได้มาไม่นานนี้ ก็นานอยู่แหละวันนี้ผมอัดคลิปมาค่อนข้างนานเลยเนาะ เขาจะเอาอะไรมาแลกกับผมว่านารูโตะ นารูโตะ นารูโตะนารูโตะไม่อยู่ นารูโตะยืนเฉยทุกคนเขาแค่มานั่งรอเฉย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปละทุกคนบ๊ายบาย